ขอเริ่มการสัมมนาวันนี้ค่ะ
นายคนเดิมอะค่ะ นายเกษียณเขาก็เลยตั้งอาจารย์มาเป็น HR Manager อยู่ไทยกลาสอีก9ประเมินไว้หลายๆปัญหาก็ได้แต่ อาจารย์ขอเอาเข้มขึ้นกระดาษนะคะเผื่อเพื่อนๆดูแล้วจะได้ไม่ อาจารย์ต้องการโหวตด้วยว่าปัญหาอะไรที่ ถึงหน้า 43 นะคะ ค่ะช่วยรีวิวนิดนึง หลังจากหน้า 43 เป็น 40 คืออะไรจ๊ะ จริงๆประธานมีหลายหน้าที่เลยอยู่ในหนังสือแต่หน้าที่หลักที่ให้คนอื่นทำไม่ได้ต้องประธานคนเดียว คืออะไรจ๊ะ คนอื่นทำไม่ได้เลยต้องประธานคนเดียวหน้าที่นี้ ปัญหา อาจารย์ใช้คำรวมว่านักสื่อสาร นักสื่อสาร นึกถึงทีมเวิร์กนะ ไม่ใช่เข้าไปบอกเอาละวันนี้จะไปจัดการไอ้ดิเลกในนี้มีไหม ดิเลกมีป่ะเวลาไปได้ไหมนะไม่ได้ แล้วคุณมีหน้าที่ต้องฟังถูกจด ให้มากที่สุด เท่าที่จะ ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมอ่ะโอเค ต่อจาก ที่สมบูรณ์แบบ วันนี้ผอ.จัดซื้อ present จบละ อาจารย์สมมติเป็นประธานในที่ประชุมก็สรุปมติแล้วก็ assign มตินี้ต้องทำหน้าที่โดยใครเสร็จ
แล้วเราก็จะต้องสัมภาษณ์ตั้งคำถามไปด้วย แล้วก็จะต้องมีการจดคำตอบของทางหน่วยรับตรวจด้วย แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์
จดคำตอบคือจดบันทึก
จด
เรียบร้อยอันนี้แรงเนาะ ปัญหาของอะไรอาจารย์ว่าบันทึกเนาะจดให้เยอะที่สุดมาก่อนอย่าเพิ่งไปกังวล
ที่ประชุม
อ่ะโอเคนี่ ไม่เข้าใจ translation ลงไปก่อน
จะเน้นเรื่องสมมติจะเน้นเรื่องนี้อันนี้ เรื่องเน้นเรื่องของกลุ่มนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กำหนดเป็น specific ไปแล้วพอถึงปลายปีปุ๊บเนี่ยก็ทำเป็น report แล้วก็สรุปนะครับอย่างเงี้ยก็จะได้เป็น ไม่งั้นมันเหมือนมันเป็นลักษณะเป็น piecemeal อะเป็นเรื่อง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 นะฮะ คือจริงๆทุกๆบริษัทมันควรจะมี อย่างน้อยเนี่ยจ้างเป็นไอ้กลุ่มตรวจสอบอะนะฮะอย่างน้อยเนี่ย จ้างมันจะเป็นเครื่องเตือนเตือนเบือทางของทาง CEO ของตลาดทางบริษัทของตลาดเขาก็จะใช้ ไม่งั้นบางทีไม่ว่าปุ๊บก็ลอยลงไปลอยลงมาเสร็จแล้วก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อะไร ไปแจ้งกรรมการบริหาร แล้วกรรมการแล้วมีเรื่องการฟ้องกันอะไรกันนะ
ไม่กี่พอยเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าพูด
อย่างที่ชี้แจงก็คือในไม่งั้นก็ต้องบอกว่าใน
สรุปว่าฟังนะคะฟัง
คำชี้แจงเพิ่มเติมนะคะคือผตยชี้แจงเพิ่มเติมในเรื่องกระบวน
วงตรวจสอบแบ่งเป็นสองประเภท ตกลง หัวข้อที่เธอจะชี้แจง มันเหมือนกับ1กับ2เปล่า ท่านผู้ช่วยมีที่สองขึ้นให้ร้ายเปล่า ขึ้นไหน
การจัดตั้งหน่วยงานตรวจสอบภายในบริษัทในกลุ่ม
แล้วเธอตามไปด้วยปัจจุบันนี้ฉันจะรู้ไหมว่านี่คือ headline
กรรมการตรวจสอบว่าเราน่าจะมีหน่วยงานตรวจสอบภายในบริษัทในกลุ่ม
เบอร์นี้ไหม มาเลยรีบเลยเดี๋ยวตกผมก่อน พวกแกเราต้องสร้างแผนกคุณอะ ที่เป็นหลักอะต้องสร้างบุคลากรของคุณอะให้
การที่เราเขียน minute ส่งท่านกรรมการตรวจสอบ ทุกครั้งนะคะ ท่านก็ มีอยู่ให้ความเห็นไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ
แล้วเคยตรวจสอบอะไรไว้แล้ว
ใช่
เคยเช็คเจออะไรแล้วถูกต้องอะไร
นะ น้องๆ senior junior ไม่ใช่พูดผิดน้องๆก็คือ
ไม่ต้องขอพูดถึงเรื่องความรู้สึกดีกว่าครับ
ความรู้สึกผมมีความ
รู้สึกนะครับรู้สึกวันนี้ได้รับ ความรู้จากอาจารย์ได้รับข้อแนะนำในหลาย ๆ เรื่องนะครับเนื่องจากว่า
ชื่อ หัวข้ออบรมเป็นเรื่อง
ที่อาจารย์พูดประโยคแรกครับว่าเฮ้ย ชีวิตจะเป็นยังไงหลังจาก60แล้วจะทำอะไรต่อ
คือจริงๆหนูเข้าใจว่าทุกคนในห้องนี้เข้าใจในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น
ตั้งแต่ตอนเช้าที่บอกว่าให้ทุกคน list มาว่าปัญหาที่เราเจอคืออะไรแล้วเราก็พบว่า
คือรู้สึกว่าต่อไปนี้ค่ะต้องจดทุกอย่าง
ใจค่ะ สิ่งที่ได้มาจากอาจารย์นะว่าแบบเราจะต้องมีใจเตรียมใจ
ครับแต่ว่าผมอยากจะมาพูดเรื่องของความรู้สึกนะครับ คือ มาเรียน
มากกว่าค่ะอาจารย์ได้สอนให้รู้ว่าเราต้องใช้ใจในการจดค่ะไม่ใช่มาเพื่อ
ลีลาการสอนที่โดดเด่นนะคะก็คือให้เอกสารแบบครบแบบแน่นเอียดแล้วแต่ว่าเลือกเฉพาะสอนที่จะ
ได้ประโยชน์ครับมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
คิดว่าน่าจะไปใช้ประโยชน์ในงานตรวจสอบได้ก็คือ เราก็เริ่มตั้งแต่เราเข้า
ติตั้งไว้
คาดคิดว่ารูปแบบการเรียนการสอนจะมีความสนุกสนาน
อาจารย์นะคะก็ทำให้เข้าใจแล้วก็แบบ ตระหนักถึงความสำคัญใน
อยากเรียนทราบว่าถ้าที่ได้มาเรียนกับท่านอาจารย์